แล้วนะ อ่ะมาดามแป้งครับวันนี้เป็นไงบ้างครับมาร่วมแบบเป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าเหมือนเป็นพลังบวกให้กับผู้หญิง
ค่ะก็ตื่นเต้นมากนะคะ ธรรมดาตรงนี้จะมีแต่ผู้สื่อข่าวกีฬาวันนี้เป็นผู้สื่อข่าวสายความงามนะคะ
เออเออเออ
ก็ต้องบอกว่าแป้งก็ภาคภูมิใจนะคะ ที่วันนี้ถือฤกษ์เป็น New Face of L'Oreal Paris นะคะใน category of Revitalift Clinical Grade นะคะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าแป้ง แป้งประทับใจนะคะ แล้วก็ แป้งมองว่า L'Oreal เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะโดยเฉพาะตัวตัว Revitalift เนี่ยเป็นตัวที่แป้งได้ลองใช้แล้วก็อย่างที่ทราบว่าปีหน้าเนี่ยแป้งจะอายุ หกสิบแป้งเกิดปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็พอได้ทดลองใช้แล้วเนี่ย แป้งรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ช่วยโดยธรรมชาติก็โดยธรรมชาติมากแล้วก็แป้งเป็นคนใช้ชีวิตอยู่กับสนามบอลมา สิบเก้า ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มายืนตรงนี้แล้วเนี่ยก็ก็
ครับ
happy แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ เอ่อเป็นเรื่องใหม่ๆที่ที่ก็ ใช้เวลาตัดสินใจนานแล้วก็ดีใจ
หลาย
ก็ตื่นเต้น
หลายๆคนชื่นชมในความสวยของมาดามแป้งครับที่หลายๆคนบอกว่าสวยอมตะตลอดกาลไม่มีใครลบได้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยที่เหรอคะ ไม่ตอนแรกนะตอนตอนไม่รู้เลยสี่สิบว่ารู้สึกหนึ่งอย่างหนึ่ง สี่สิบนี่รู้สึกแบบโอเคมากพอห้าสิบก็อีกแบบหนึ่งพอมันเลยห้าสิบห้าเนี่ยมันเป็นตัวแบบว่าจุดกระชากใจนะคะแล้วก็ยิ่งแป้งเป็นคนมีเรื่องราวในชีวิตเยอะนะคะก็เห็นข่าวแป้งมีโน่นนี้ทำงานตลอดเวลานะคะ work life เอ่อ work life balance เนี่ยน้อยมากที่จะต้องจัดการนี้นี่พอปีหน้าก้าวเข้าสู่เลขหกแล้วเนี่ยได้ยินคำอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจอย่างแท้จริงนะคะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
อะไรนะคะขอเคล็ดลับ
มีคนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมครับ
ก็ขอนะว่าออกกำลังกายไหมอะไรไหมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ว่าเป็นคนที่แบบ active และทำงานหลายอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับความตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งธุรกิจประกันที่ทำทั้ง กีฬาฟุตบอลเนี่ย มันฟุตบอลนี่ก็แพ้ชนะ ขึ้นสวรรค์ก็ลงนรกนะคะก็มันมีสามหน้า
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่แป้งอยู่แบบกับพวกนางเอกนักแสดงอะไรแบบเบอร์ต้นๆหรือเปล่าครับความทรงความสว้ยมันก็เลยต้องแบบ
โอ น้อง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 ๆพวกนั้นน่ารักมากแล้วก็เป็นคนที่งามอย่างทรงคุณค่าอย่างแท้จริง
อยากให้พี่แป้งช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะก็แป้งทดลองใช้ Revitalift นะคะโดยเฉพาะตัว Eye Cream แล้วก็ Day Cream เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าเป็น เป็น อะไรที่ นุ่มนวลละเมียดละไมในส่วนของนี้แล้วก็เออมันไม่ได้หนาแล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหนักเนื่องจากว่าแป้งเป็นคนที่ต้องออกอยู่กลางแจ้งอยู่ตลอดกับภารกิจแล้วก็หน้าที่ที่เกี่ยวกับนักบอลนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะ พอมาใช้ตรงนี้เนี่ยแป้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแต่แป้งเองก็ยังหน้าหน้าแป้งนี่ยังไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็ก็มาอย่างนี้ก็
ครับ
ดีใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเป็นสำหรับ L'Oreal เนี่ยแป้งมองว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยก็ผ่านการทำ อาร์ แอนด์ ดี ทำการวิจัยซึ่งแป้งมองว่าเป็นแก่นเป็นหลักของในการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของคนกับใบหน้าของคน ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าทรงคุณค่า you worth it เนี่ยหมายถึงว่า L'Oreal เนี่ยแป้งว่าให้ความสำคัญเนี่ยกับคุณค่านอกจากความงามจากข้างนอกแล้วเนี่ยแป้งมองว่าคุณค่าจากข้างในจากความคิดจากทัศนคติแล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะจะต้องเป็นเพศหญิงแป้งมองว่า ความทรงคุณค่าเนี่ยอยู่ในได้ตัวตั้งแต่เด็กวัยรุ่นสาวผู้ชายแม้กระทั่ง silver age แป้งจริงๆแป้งนี่มันเลย silver age มาแล้วนะคะน่าจะเป็นปีหน้าแป้งก็เข้าจะเข้าสู่วัย ไม่อยากพูดคำนี้เลยนะวัยชราแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะประเทศไทยวันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Super Aging Society อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นก็แป้งมองว่า L'Oreal เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดยเฉพาะอันนี้ก็ต้องถือว่าดีต่อใจแป้งเพราะแป้งก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุปีหน้าแล้วนะคะก็ก็มองว่าอย่างนี้ได้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมองว่า L'Oreal ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่อง การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมองถึงความยั่งยืนในสังคม
พี่แป้งครับขออนุญาตถามถึงเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
พี่เพิ่งหายจากโควิดมาได้สัก
อืม
สิบแปดวันแป้งเป็นเยอะมากนี่เสียงวันนี้ไม่เสียงปกติ
เออตกใจแบบว่าไม่คิดมาก่อนหรือว่าเป็นเพราะเราทำงานหนักหรือเปล่าครับเราถึงต้องแบบ
คือเป็นเป็นสองครั้งนะคะครั้งแรกก็เป็นแล้วนี่มาเพิ่งเป็นครั้งที่สองก็ ไม่รู้มาติดได้ยังไงแล้วก็แบบ วันที่ทราบนั่นกำลังประชุมอยู่พอดีแล้วก็ยังต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็ คุณหมอไลน์มาตอนระหว่างประชุมผู้ถือหุ้นก็ก็อุ้ยเอาไงดีเนี่ยไม่กล้าพูดกับกับกรรมการที่นั่งข้างๆก็พอดีไม่เป็นไรว่าทุกท่านไม่ติดนะคะก็เข้าโรงพยาบาลไป
ครับตอนนี้โอเคยังครับหรือว่ายังก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเองเลย
ไม่เต็มร้อยเลยไม่เต็มร้อยเลยค่ะ
อืม cancel งานไปเยอะไหมครับพี่
ค่ะ
cancel งานไปเยอะไหมครับ
ต้องมีแบบ cancel งานเยอะเลยเยอะเลย หมอไม่ให้บินเลย แต่ว่าเนี่ยอีกสองนี่ก็เริ่มกลับมาทำงานได้ประมาณสองวัน
แต่หลายคนเป็นห่วงเพราะไม่เคยเห็นมาดามแป้งเราต้องแบบป่วยเข้าโรงพยาบาลหนักขนาด
ใช่แบบโหแบบ ก็สะเดาะเคราะห์ให้อย่างที่บอกว่า เดือนนี้อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะเดือนนี้ดาวย้ายสามดวง
มันไม่เกี่ยวใช่ไหม
ราหูพฤหัสเสาร์นะคะก็ขอให้ผ่านพ้นมีแต่เรื่องดีๆนะคะ
พี่แป้งปิดท้ายค่ะมาเจอพี่ชมแบบนี้จะชวนเข้ากวนนางเอกไหมคะแบบว่าไปร่วมงานปลายปี
ปลายปีนี้จะได้เห็นไหม น้องน้องชมนี่เขาเป็นคนที่แป้งแป้งเจอบ่อยนะไปออกรายการสามแซ่บของโพลิพัสก็จะเจอน้องชมนะคะแล้วก็
เออ
ไป แป้งแป้งมีโอกาสได้ไปไปคานนะคะโดยการเชิญของแบรนด์อื่นก็มีโอกาสได้เจอกับกับน้องชมที่โน่นนะคะก็เป็นคนที่น่ารักโดยเฉพาะเนี่ยต้องบอกว่าน้องชมเนี่ย สวยน่ารักไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมีคนเพราะลูกคนเล็กคือเอบิเกลก็แบบแม่ก็ดู TikTok ดูอะไรตลอด
ก็รอลุ้นดูใช่ไหมคะจะมีโอกาสได้เห็นภาพปาร์ตี้
ไปร่วม
โอ้
ร่วมกัน
กันแน่นอนค่ะ
แน่นอน แต่ว่าพี่แป้งเคยแบบชวนเล่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ค่ะ
ได้ลองชวนดูบ้างยังคะ
ได้ลองชวนไปปาร์ตี้ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้จะต้องชวน
อืม
โอเคค่ะ
พี่แป้งขออันนึงได้ไหมคะสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอะค่ะในทุกๆด้านนะคะสำหรับพี่แป้งเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ทำใจว่าคือคือเตรียมตัวเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้อยากจะเข้าสู่วัยสูงอายุแต่พอเข้าไปแล้วก็ทำใจนะคะให้คิดบวกแล้วก็เออจริงๆแป้งเป็นคนที่อายุจะหกสิบแล้วแต่แป้งเป็นคนที่ ยัง at heart คือรู้สึกว่าตัวเองยังยัง active แล้วก็ยังทำได้หลาย ๆ เรื่องแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในวัยเดียวกับแป้งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งเชื่อว่าด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ตามมาซึ่งหาได้ยากก็คือประสบการณ์ชีวิต แป้งเชื่อเสมอว่าแป้งมา เป็นมาดามแป้งก็ด้วยการที่ผ่าน ประสบการณ์ทั้งที่ดีแล้วก็ทั้งที่ไม่ดีแต่ก็ทุกครั้งแป้งก็มองว่าสิ่งไม่ดีนี่ก็ กลับมาแก้ไขแล้วก็จดจำว่าถ้าเกิดขึ้นกับเราอีกครั้งเนี่ยเราจะเดินไปด้วยกัน แล้วก็ที่บอกว่าแป้งเป็นคนมองโลกในแง่บวกเสมอแล้วก็ตามสไตล์นะคะแป้งก็เป็นคนที่ เหนื่อยหรือล้ายังไงเนี่ยบางทีร้องไห้แต่ก็ลุกขึ้นแล้วก็คิดคิดว่าชีวิตต้องเดินต่อไป
ใช่
อย่างที่เคยพูดว่าไม่มีอะไรเป็น the end of the road
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่แป้งค่ะขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอินเสิร์ต
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
เอก
ค่ะ